จดปุ๊บ หยิบใบทะเบียนสมรสไปชอบมาก
ใครหยิบใคร
อ่า
คนผู้ชาย
ชอบ
เก็บเก็บเก็บ
ก็คือเล่นอยู่อย่างนั้น
เอาไปเอาไปเคลือบเรียบร้อยเสร็จสรรพ
ก็พอจดทะเบียนก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นแบบคนคนเดียวกันจริง ๆ แล้วนะ
สินสมรสเหรอคะ
ใช่คนละครึ่งไง
สมรส
หรือว่าปันผลรอบนี้ต้องเป็นของหนู
เออ
ไม่เพราะว่าเงินปันผลพี่พีทต่อปีเขาเป็นนี่นะร้อยล้าน
เกือบร้อยนะ
หนูขอแค่สามสิบแต่เขาบอกว่าความจริงของหนูต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็ใช่ไงเออมันต้องคนละครึ่งใช่ไหมพี่พีท
เออ ใช่มันต้องคนละครึ่งอะ
ไม่เอาไปเถอะ
เอ้ย
จริงนะอันนี้ไม่อยู่ในยูทูบ
จริง
พูดพูดจริงพอเขาทำงานเหนื่อยให้เขาได้เงินเขาไปนั่นแหละหนูแค่รับจ็อบแบบหาเช้ากินค่ำก็พอแล้ว
นะ
โอ้
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเลยใช่ไหม
ถ้าเขาให้ก็เอา
อ๋อ
เอา
คนที่ดีใจไม่ใช่หนูแต่กลายเป็นคนรอบข้างเช่นแม่
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาไปคงโดนใครมาแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบชาวเน็ตมาว่าแบบ
หรือว่าดูละครเยอะ
เออ
ลูกเธอต้องโดนหลอกมาแน่ๆ
ไปเหรอ เอาเหรอ
โอ้
เลยเดี๋ยวเขาก็ต้องทิ้งลูกเธอแล้วเขาก็เหมือนอดกลั้นจากทำแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะ
เออเออ
อ่าอ่า
พอวันที่ลูกจดทะเบียนเขาก็ดีใจร้องไห้
เออ
ดีใจมากกว่าลูก
มากกว่าลูกมากกว่าลูกเขยมากกว่า
มากกว่าลูก เออ
พันกว่า
ก็จริง ๆ ตอนนี้คุยกันว่าจะใช้นามสกุลเดิมอะคือนามสกุลเนี้ยเขาได้เหมือนกับดู
หนูดูเลขมาแล้วว่าปิยดาสิทธาชัยเนี่ยเลขมันพอดีแล้วมันทำให้ชีวิตรุ่งเรืองถ้าหนูเปลี่ยนนามสกุลเป็นหานพาณิชย์ปุ๊บหนูต้องไปเปลี่ยนชื่อจริงอีกแล้วหนูก็ต้องไปธนาคาร
อ่าดูเลขอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ไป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  หนูว่าหนูไม่ไหวพอชีวิตเปลี่ยนชื่อเยอะมากชื่อนามสกุลเปลี่ยนประมาณเจ็ดแปดอันพอแล้ว
อันไหน